ราชินีองค์ที่10คำทำนายที่3กล่าวว่า มเหสีของพระราชาองค์ที่1เป็นผู้มีบุญบารมีมาก อาจนั่งบนดินมีอำนาจบารมี ถือเป็นผู้คุ้มครองและค้ำชูชีวิต โชคดี บุญคุณของพระนางสยามจะค่อยๆผลิบานเหมือนดอกไม้ผลิแต่อาจไม่เท่าบุญคุณของพระราชา กษัตริย์ต้องค้นหาชีวิตและพืชพันธุ์เพื่อความเจริญ ในปีพ.ศ. 2495 ภายหลังการประสูติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในขณะนั้น พอรู้ข่าวก็ทำนายแต่แค่อยากอธิบายเรื่องเมีย เพราะพระองค์ตรัสว่ารัชกาลที่8ตรัสไว้ล่วงหน้าแล้ว และพระราชดำรัสนี้มิได้มุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังคำพระธรรมนายว่าจะมีเมียเพียง5คน เพราะเป็นหลานของเมียมากกว่า1คน ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะมีแต่พรและโชคลาภของทั้งคู่เลข2ท่านว่ามีลูกมาก แต่บุญไม่สมปรารถนาเพราะท่านเป็นที่รักที่สุดในศักดิ์ 5แต่จะเป็นผู้พรากหลายอย่างและกรรมที่ทำไว้จะได้ลูกชาย4คน หมายเลข3ท่านว่าสุนัขที่ไปนั้นจะได้บุญใหญ่ที่ทำร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน และจัดเป็นมหากรุณาที่จะกลับไปรับบุญตาม อานิสงส์ของบทที่14ว่า สามีที่นั่งอยู่กับพื้นเป็นผู้มีบุญมาก นั่งที่ได้อย่างสง่าผ่าเผยและเป็นยอวก ผู้ปกป้องและคุ้มครอง ด้วยการครองบัลลังก์ของราชินีแห่งสยาม พรจะช้าเหมือนดอกไม้ผลิแต่พรนั้นไม่มีที่เปรียบ ราชาต้องหาต้นไม้ชีวิตหนึ่งต้นสำหรับลางมงคลที่5เขาบอกว่าผู้นำอารยะจะรีบมา และไปเร็วเกินกำหนด เพราะจะแย่งบุญได้ พระราชาต้องหาเลี้ยงชีวิตมนุษย์ ต้นไม้หนึ่งต้น กระจายโชคลาภให้หนึ่งคน ถูกรางวัล5 บาทเกิดมามีแต่โชคไม่มีบุญ พิธีที่4และ5อธิบายว่า ถ้ามีศีล4จะมี5วาไม่ได้นำมาบรรจบกันเพราะ4กับ5ถือเป็นคู่แผ่นดินและท่านบอกว่า เนื่องจากบารมีสูงศักดิ์เป็นคู่พระคู่บ้านคู่เมือง จึงต้องมีอะไรให้ลุ้นตามบ้าง ตามที่มีคนถามว่าทำไมถ้าถามว่าเท่าไหร่ บุญและบารมีแต่เทียบไม่ได้กับพระราชา และบารมีสูงสูงแหวนหัก เมื่ออัญมณีสูญหายไป ก็ยังเรียกว่าแหวนอย่างที่คุณกำลังจะได้ยิน ฉันคงไม่เห็น ฉันคงตายก่อนไม่มีบุญ ซึ่งอาจจะยังไม่เกิดในตอนนั้น หมายความว่าผู้มีบุญไม่ใช่พระมเหสีองค์ที่4หรือ5แต่ต้องตัดสินตามดวงชะตาของลูกที่จะต้องเกิดในวันที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงประสูติและใครจะต้องเกิด ในเดือนนั้นเป็นเดือนประสูติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แต่ตกลงในไส้จะมีลูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะพูดคนละต้น คือหลักกิโลเมตรที่ 4. ปลูกกับคนจุดไฟกับหลักกิโลเมตร 5. ปลูกต้นโพร่วมกัน มีพลาดนิดนึงเลข2ที่บอกว่าจะมีลูก4คนก็จริง มี1กิ่ง4คน เกิดโดยนางสุจาริณีคนที่4หรือ5กำลังหาเด็กที่เกิดวันที่5สิงหาคม ถ้ามีก็ต้องประมาณปี 2537 เพราะปี 2537 เป็นปีจอ แต่จะมีลักษณะตามที่แจ้งไว้หรือไม่ต้องลองหาก่อน ถ้าไม่ใช่ก็ปี 2549 อายุเพราะค้นหาหมายความว่าคำทำนายจะต้องเป็นจริงแล้ว จึงคลี่คำทำนายเกี่ยวกับวัดเสาหลักเมือง คนสงขลาทั้งสามจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินวัดเสา คำว่าศาลหลักเมืองสงขลา เมื่อตั้งวัดหลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองได้ทำนายว่าภายภาคหน้าจะมีคนขาใหญ่กว่าใครในแผ่นดินนี้ถึง3คน เวลานี้คำทำนายนั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงแก่คน2คน คนแรกในตระกูลสงขลาคือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรซึ่งดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน รองลงมาคือ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีชื่อเสียงว่าซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติจนได้รับความไว้วางใจ ราชหฤทัยประธานองคมนตรีเหลือเพียงองค์ที่3แต่มั่นใจว่าจะเป็นจริงตามคำทำนายและได้แต่ภาวนาขอให้องค์ที่3เป็นใหญ่เหนือใครในแผ่นดินตามคำทำนาย คำทำนายเจ้าพ่อที่เป็นเสาหลักเมืองจะต้องเป็นคนใหญ่โตมีความสามารถด้วย หลังจากสร้างวัดหลักเมืองสงขลาได้ไม่นานในหลวงรัชกาลที่9ก็เสด็จมาถวายบังคม